ประวัติความเป็นมาของวัดป่าสระแก้ว เริ่มดำเนินการสร้างเป็นโบราณสถานสำนักสงฆ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยมีผู้มีจิตศรัทธาได้ถวายเนื้อที่จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ ไร่ ในสมัยนั้นมีหลวงพ่อฉาวมุตตจิตโตเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก และเป็นผู้ริเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลวงพ่อฉาวท่านได้พักจำพรรษาเป็นระยะเวลาถึง สิบหก ปี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลวงพ่อฉาวได้ไปสร้างวัดใหม่ จึงปล่อยให้วัดป่าสระแก้วเงียบเหงาไประยะหนึ่ง ต่อมาพระอาจารย์เจนปันติโต ได้เข้ามาบูรณะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และท่านได้ดำเนินการขออนุญาตสร้างวัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการตามพระราชบัญญัติโดยสมบูรณ์